ธรรมะที่จะให้เป็นข้อคิดข้อเตือนใจในวันนี้ ก็คือ การไม่คบคนพาล ใบไม้ที่ห่อหุ้มปลาเน่า ก็ย่อมต้องพลอยแปดเปื้อน เหม็นเน่าไปด้วยฉันใด คนเราผู้ที่ไปคบกับคนพาลนั้น ก็ย่อมต้องพลอยเสียชื่อเสียง ติดความเป็นพาล เดือดร้อน เสียหายไปด้วยฉันนั้น คนพาลคือใคร คนพาลคือผู้ที่มีจิตใจ จิตใจชั่วอยู่ตลอด ขุ่นมัวอยู่ตลอด เป็นผลทำให้มีความเห็นผิด ยึดถือค่านิยมผิดผิด และมีวินิจฉัยเสีย คือไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว อะไรควรอะไรไม่ควร เช่น บัณฑิตเขาบอกว่าการดื่มเหล้านี่ ทำให้ขาดสติ นำความเสื่อมมาให้นานับประการ แต่คนพาลกลับเห็นว่าการดื่มเหล้านี่เป็นของดีเป็นของวิเศษเป็นของประเสริฐ เป็นเครื่องกระชับมิตร หรือบัณฑิต เขาเห็นว่าการเล่นไพ่นี่ เป็นอบายมุขเป็นปากทางหรือเป็นสัญลักษณ์แห่งความเสื่อมความชิบหาย แต่คนพาลกลับเห็นว่าการเล่นไพ่นี่ เป็นของดี ทำให้เพลิดเพลิน เป็นการฝึกสมอง ซ้อมวิชาคำนวณด้วย เหล่านี้เป็นต้น คนพาลนั้นก็มีลักษณะ เป็นคนเหมือนกันกับเรา คือมีรูปร่างมีร่างกายประกอบด้วย เลือดเนื้อเช่นเดียวกับเรา และอาจจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเราด้วย เช่น อาจจะเป็นญาติพี่น้องเรา อาจจะเป็นลูกหลาน อาจจะเป็น สามีภรรยาเป็นครูบาอาจารย์เหล่านี้เป็นต้น อาจจะเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถสูง มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง หรือมีสมัครพรรคพวกมาก เหล่านี้เป็นต้น แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไร ขึ้นชื่อว่าคนพาลแล้ว ถึงจะมีความรู้ความสามารถ แต่ก็ไม่ได้ใช้ความรู้ความสามารถไปในทางที่ถูกที่ควร เพราะ เขา แสลงต่อความดี เหมือนกันกับคนที่เป็นไข้ แสลงต่อน้ำเย็น ในอดีต ในสมัยพุทธกาล พระเทวทัต เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า กราบทูลต่อพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์นั้นแก่เฒ่าชราแล้ว ขอพระองค์ได้โปรด มอบ ภิกษุสงฆ์ให้กับข้าพระองค์ปกครองเถิด แต่พระพุทธเจ้าไม่อนุญาต ให้พระเทวทัตปกครองภิกษุสงฆ์ พระเทวทัตจึงเกิดความไม่พอใจ ผูกอาฆาต ในพระพุทธเจ้า ประกอบกับ ลาภสักการะของพระเทวทัตก็เสื่อมลง จึงหาที่พึ่ง ก็ไปเห็นพระเจ้าอาชาติอาชาติศัตรู ในช่วงนั้นพระเจ้าอชาตศัตรูนั้นเป็นพระ มหาอุปราช พระเทวทัตก็ไปแสดงฤทธิ์ให้พระเจ้าอชาตศัตรูเห็น มีงูพันรอบตัว หลายสิบตัว พระเจ้าอชาตศัตรูก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา ไปเฝ้าพระเทวทัต ทั้งเช้าทั้งเย็นทุกๆวัน เมื่อได้โอกาสอย่างนั้นพระเทวทัตก็พูดกับพระเจ้าชาติศัตรูทันทีว่า พระกุมาร สมัยก่อนนั้น คนเรามีอายุยืนยาว แต่ทุกวันนี้คนเราอายุสั้น ดังนั้น ท่าน จงรีบปลงพระชนของพระราชบิดาเสีย เพื่อจะขึ้น เป็นพระราชาแทนพ่อ ส่วนอาตมาภาพ ก็จะปลงชีวิตพระพุทธเจ้าแล้วจะขึ้นเป็นพระพุทธเจ้าแทน พระเจ้าชาติศัตรูได้ฟังดังนั้นก็เชื่อ กลับไปวัง พก พระแสงกฤษ ที่ชายพก เข้าเฝ้า พ่อของตัวเองหวังจะสังหาร แต่อำมาตย์เห็นก่อน จึงจับกุมไว้สอบถามได้ความว่าจะปลงชีวิตพระราชา จึงไปกราบทูลพระราชา พระราชาก็เรียกลูกชายเข้าไปหา ถามว่ากุมาร ลูก จะฆ่าพ่อ ลูกต้องการอะไร พระเจ้าชาติศัตรูก็บอกว่าต้องการราชสมบัติ พ่อก็สละราชสมบัติให้กับลูกชายทันทีในวันนั้น สถาปนาเป็นพระราชา ในวันรุ่งขึ้น พระเจ้าชาติศัตรูเมื่อได้เป็นพระราชาแล้วก็รีบไปเฝ้าพระเทวทัต รายงานความเป็นไปให้พระเทวทัตทราบ ว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการนั้นสำเร็จแล้ว พระเทวทัตก็รู้ก็บอกว่า พ่อของท่าน มองดูท่านแล้วเห็นว่าท่านนี่โง่ มอบราชสมบัติให้อีกไม่กี่วันก็จะดึงกลับคืน ทางที่ดีก็ต้องสังหาร ปลงชีวิต พ่อของท่านเสียจะไม่ได้มีความกังวล พระเจ้าชาติศัตรูก็เชื่อ แล้วถามพระเทวทัตว่า บิดาของข้าพเจ้าไม่เหมาะที่จะตายด้วย ศาสตราวุธ พระเทวทัตก็บอกว่าจับไปขังเอาไว้ ไม่ให้อาหาร ไม่กี่วันก็จะตายเอง พระเจ้าชาติศัตรูก็ กลับไปปฏิบัติตามสั่งทหารจับพ่อของตัวเองมาขังคุก มาขังที่เรือน เรือนที่เป็นกักขังนักโทษฉกรรจ์ เป็นเรือนที่มีความร้อนรุ่ม แล้วไม่ให้อาหาร ไม่ให้ใครเข้าเยี่ยมยกเว้น แม่ของเราคือพระพระเทวีพระราชเทวี พระเทวี เข้าไปเยี่ยมสามี ก็แอบซ่อนพระกยาหารเข้าไปด้วย พระเจ้าชาติศัตรูก็ถามคนเฝ้าว่า พ่อของเรายังมีชีวิตอยู่เพราะอะไร คนเฝ้าก็รายงานตามตรงว่าพระเทวีส่งพระกยาหาร ก็สั่ง ไม่ สั่งให้คนคุมนั้นตรวจเข้ม ไม่ให้นำพระกยาหารเข้าไป พระเทวีก็ซ่อนพระกยาหารที่ มวยผม พระเจ้าชาติศัตรูก็ถามคนคุมเช่นเคย ว่าพ่อของเรายังมีชีวิตอยู่เพราะอะไร คนคุม ก็รายงานว่า พระเทวีซ่อนพระกยาหารที่มวยผม ก็สั่งห้าม ห้ามก้าวผมเข้าเฝ้า ในเมื่อไม่มีทางเลือกพระเทวีก็เอาน้ำผึ้ง น้ำอ้อยมาทาที่แขนที่ขา เข้าเฝ้าให้พระราชาได้เลียว พอประทังชีวิตไปวันๆพระเจ้าชาติศัตรูก็ถามคนคุมว่า พ่อของเรายังมีชีวิตอยู่เพราะอะไร คนคุมก็ รายงานตามความเป็นจริง พระเจ้าชาติศัตรูก็สั่งว่า ต่อไปห้ามพระเทวีเข้าเยี่ยม เป็นอันขาด พระเทวีเมื่อรู้คำสั่งอย่างนั้นก็มายืนเกาะหน้าประตูห้องขัง พูดกับพระราชาผู้เป็นพระสวามีว่า ข้าแต่พระเจ้าพิมพิสารที่เคารพ การมาเยี่ยมของหม่อมฉันครั้งนี้เป็นการเยี่ยมครั้งสุดท้าย กรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินพระราชาขอพระราชาได้ โปรดอโหสิกรรมให้ หม่อมฉันด้วย แล้วก็ร้องไห้กลับคืนไป พระราชาหลังจากไม่ได้เสวยอาหาร ก็อาศัยเดินจงกรมในห้องขัง ทำให้ร่างกายแข็งแรงผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้น พระเจ้าชาติศัตรูก็ถามคนคุมว่าพ่อของเราทำไมร่างกายแข็งแรง มีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งขึ้น คนคุมก็รายงานตามความเป็นจริงว่า ท่านเดินจงกรม ในห้องขัง พระเจ้าชาติศัตรูก็สั่งให้ช่างตัดผมนำมีดโกน มา แล้วให้มา กรีดฝ่าพระบาทของพ่อของตัวเอง แล้วเอาน้ำมันผสมเกลือทาฝ่าพระบาทที่กรีดนั้นแล้วลมควันด้วยถ่านไม้ตะเคียน พระราชาก็ได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ในไม่ช้าก็เสียชีวิต หลังจากพ่อเสียชีวิตพระเจ้าชาติศัตรูก็คิดถึงพ่อสำนึกผิด เป็นภาพหลอกหลอนเหมือนหอกร้อยร้อยเล่มมาทิ่มแทงที่ร่างกาย กินไม่ได้นอนไม่หลับ ยิ่งได้ข่าวว่าพระเทวทัตนั้นถูกแผ่นดินสูบ ก็ยิ่งกังวลหนักว่าตัวเองจะถูกแผ่นดินสูบเหมือนพระเทวทัต เวลาหมดหมดเวลา ก็ขอตั้งจิตอธิษฐานให้ญาติโยมทุกคนว่าการงานใดการเงินใดสุขภาพใดชีวิตครอบครัวใดที่เคยติดขัด ก็ขอให้การงานนั้นการเงินนั้นสุขภาพนั้นชีวิตครอบครัวนั้นจงคล่องตัวที่คล่องตัวอยู่แล้วก็ขอให้คล่องตัวดียิ่งขึ้นไป ขึ้นชื่อว่าความยากจนความติดขัดความขัดสนความยากจนความไม่มีก็อย่าได้มีแก่ญาติโยมทุกคนทุกตนเทอญ
สาธุ
สาธ
ุ